อาร์ โอ วี วันนี้เสนอตอนเวเลสโลม เสียงกูเป็นอะไร <laughs> โอเคครับคนดูเราอยู่กับเวเลสโลมนะเกมนี้ ก็สวัสดีคนดูทุกคนด้วยนะครับ ใครเข้ามาฝากกดไลค์คนละหนึ่งไลค์แล้วกัน ขอสักสองไลค์พอนะครับ ไม่ขอเยอะนะ ช่องเรามันเป็นช่องเล็กๆนะครับผม เราก็ไม่ขอเยอะนะ ขอสักวันละไลค์สองไลค์ก็พอนะครับ เอ้ย ปั่นเข้าไป ปั่นเข้าไป ผมเน้นปั่นนะ โอเค เข้าเวทเลยแล้วกัน ไม่ชอบปั่น ผมชอบเวท ปั่นไปอีกหนึ่งที เออซานิดโดนสกัดกระทืบ โอ้ย ด้วงทรงซ้อมา ว้า เอ็กคิว เอ็กซีคิว เอ็กซีคิว ปั่นโตโร่ไม่โดนเหรอวะเมื่อกี้ นึกว่าปั่นโดน มาถึงกูก็โดนเลย first blood ของแท้ ช่องนี้มันชอบ first blood อยู่แล้วนะ คือ เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ ขอแก้มือ ขอแก้มือ ไม่ได้จับเวเลสนาน เวเลสทรงเชงซะด้วย ไล่เบา เอ้า สกัดรอดเหรอวะนะ ของแท้ แม่งรอดจริง ฮะโถ ใครบอกว่าตัวใหญ่แล้วไม่พิ้ว เป็นไงสายเอลซ่า เอลเทพขาด พิ้วซะ เจอแบบ สกัดพิ้วไปทีหนึ่ง ทีมกูเหวอเลย ปั่นไปที โอ้กูโดนแรงหนาวเนี่ย ของแท้ ทุกระบบจบที่บังอย่างเงี้ย โป้ง อือหือ ไม่เข้าเลย โป้ง อือหือ เรียบร้อย โดนอีกหนึ่งกระบวนท่า ไอ้หนุ่มทรงเช้ง มันเซ็งจนท้อรักสาวทรงซ้อแม่น้องออนิว และใครคือแม่น้องออนิววะ กูไม่รู้ใครเป็นคนแต่งเพลงนี้นะ เฮ้ย กูปั่นไม่โดนจริงดิ ของแท้ว่ะ เล็งก่อน อือหือ อีโดดแล้วนะ โดดแล้วนะ มันก็โดดเหมือนกัน ผมก็โดด ต่างคนต่างโดด โดนครูตีแน่ กูเล่นมุกอะไร อ้าว โดนเลยครับโตโร่หลุดเหรอ ระวังตัวไว้เถอะผมชอบแกล้งคนหลุดซะด้วย ไอ้หนุ่มทรงเช้งมันเซ็งจนท้อ รักสาวทรงซ้อแม่น้อนี่โอ้โห โอ้โหฟิกเกอร์ฟิกเกอร์ยังมีเหลี่ยมมีคมยังมีเหลี่ยมมีคมฟิกกงฟิกเกอร์มีเหลี่ยมยังมีเหลี่ยมมีคมยังมีเหลี่ยมมีคม ของแท้ของแท้ กาลีนี่ก็กดไม่ยั้งเลยนะ ยังมีเหลี่ยมมีคมอยู่เมื่อกี้ โผ หัวแตกนี่อีช็อตเลือดน้อยๆเนี่ย แทบแบบกระโดดเข้ามาลุมกันอะไอตอนเลือดเยอะนี่ไม่ไม่ทำอะไรกันทั้งนั้นยืนดู ไอตอนช็อตเลือดน้อยๆนี่ก็แทบกระโดดเข้ามาแบบ แย่งกันคิวอะ โอ้โหกูโดนอะไรอีกวะเนี่ยกาลีพันเจ็ด ของแท้แม่ เอ็ม สิบหก สาวทรงเสน่ห์ อืมสักเม็ดนะมึงนี่ อีต่อยหอยหลอย อีหอยหลอด ของแท้ เดี๋ยวต้องจัดซะหน่อยแล้วเธอคนนี้ช่างหน้าเดดดาโดน เลนบนแม่งก็ทำอ่าเรียบร้อยเอลสูกู ทรงนี้ไม่น่ารอด เฮ้ยริม ริมริมทรงเชงซะด้วย อืมริมทรงเชงริมทรงเชง เจอเจอซะตำรวจตั้งด่านเป็นไงละมึง ของเท ขออีกแป๊บแป๊บไล่เบาแป๊บ โบ โบ โบบะ โบบะโบบะ โบบะโบบะ จะเอาปะล่ะโบบะโบบะ เฮ้ยดึงไม่มา นี่ไงตายคู่กันไป ก็ตายคู่กันไปมันจะไปยากอะไรอ่ะ อ่าแล้วโดนด้วงด้วงต่อยหลอดเรียบ ของแท้ โดนด้วงเจือน เจือนตรูด ทำอะไรกันวะนะ อ่าแล้วไปยืนซูมอย่างนั้นโดนสลิมปาหอกใส่หน้าไปทีหนึ่ง แล้วอ่าเจ้าแม่เจ้าแม่เจ้าแม่ทรงเชง ยังไงครับ โอ้โหแล้วโดนฟรีอีสปอร์ตแล้วโดนไม่โดนสักนัดเลยเอลสุกูคมมาก ไม่มีใครคมกว่ามึงอีกแล้วนะจุดๆนี่ รอแป๊บ พี่กำลังมาช่วยน้อง พี่ก็กระโดดใส่หน้ามันไปเลยแต่มากระโดดหนีพี่เหมือนกันวะน้อง ปั่นแป๊บ แล้วโดนโตโร่กับกาลีกระทืบไปแบบตึงๆ พี่มาแล้วน้อง ปั่นไป นี่บอกแล้วตอนเลือดน้อยแม่งแทบลุมกัน ไอตอนเลือดไม่มีนี่แบบ โอ้ยไม่มีใครคิดจะช่วย ไอ้ควย ไอ้หนุ่มทรงเชงอีกแล้ว น้องตาย โอ้โห ไอ้ที่นี่มันผิวจังวะ มึงคิดว่ามึงเป็นใครวะ มึงเป็นนาคอสหรือไง ทำผิวจังเลยมึงเนี่ย ฮะ มึงคิดว่ามึงเป็นนาคอสหรือไงกัน แม่งผิวจังเลย เดี๋ยวเจอพี่ปั่นนะน้องด้วง ถึงพี่จะเป็นโลมนะแต่พี่ก็มี damage นะ damage เข้าใจไหม damage damage ตีปูแป๊บ ตีปูตรงนี้ครับ ทุกคน ปูตัวนี้สำคัญมาก ไอ้ดวง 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 เลี้ยว ไม่เลี้ยว ขอเคลียร์ wave นี้เลยแล้วกันนะ เพื่อความรวยและความมั่งคั่งและยั่งยืน โอเค ได้เคลียร์ wave เสร็จแล้วก็ลงล่างเลยครับ ขออนุญาตลงล่างก่อนนะฮะ โผนี่แทบลุม แทบลุม ตอนเลือดน้อยเนี่ยแทบลุมบอกเลย ไอ้หนุ่มทรงเช้งมันเซ็งจนท้อรัก สาวทรงซ้อแม่น้องออนิว เต็งเลือดแบบ เฮ้ย ริม ของแท้ นี่มันริมของดองนี่หว่า ว่าไงจ้าริมของดอง เฮ้ย มึงที่มันผิวจริงๆเลย มึงคิดว่ามึงเป็นหนักคอนหรือไงวะ จึก เอ็กคิวแม่งเลย ไอ้ริมทรงเช้งมันเซ็งจนท่อ พี่โตโร่เขาพร้อมจะกระทืบกูตลอดเวลา เลือดน้อยนี่แทบ กระโดดเข้าใส่ ใจเย็นเด้อพวกพี่ๆทั้งหลาย เราจะปล่อยเลนไหนดีวะ เก็บไว้ก่อนแล้วกัน ไม่รีบปล่อย โอ้ยแล้วซานิส ซานิสกำลังดวลเดี่ยวกับโตโร่อยู่นะฮะจังหวะนี้ โอ้ยไม่ธรรมดาซานิสตัวนี้ จะไปสับหัวกระบาลเขาแต่โดนเขา เอ็ม สิบหก ยัดหน้ามานะ บังให้อยู่บังให้อยู่ พี่ เดี๋ยวเถอะ เฮ้ยเล่นแม่งเลย โตโร่ก็โตโร่เถอะ นี่ ช่วยรวยได้ไหมอ่ะ ช่วยผมหน่อยได้ไหมอ่ะ โอ้โหโอ้โหโอ้ ทุกระบบจบที่บัง โป้ง เชียร์ Dark เชียร์ Dark Slayer โอ้ โอ้ Dark Slayer โอเค เคลียร์คลิปพอดีนะฮะ เรามี Dark Dark Slayer นี่มัน ของดีจริงเลย โดนพี่หลิมเหลี่ยมใส่อีกหนึ่งที ออกนี่ดีกว่า ออกมาทำไมก็ไม่รู้เหมือนกัน แต่อยากออก ตามเซตเลย เลบอนเนลเกมโนเลฟ ยังไงดีครับพี่โต พี่โต พี่โตหลู โดนยิง โอ้ มึงยังยิงไม่โดนเลยที่หาย ว่าไงเจ๊ด้วงน้อย ไอโตโร่ไปไหนละ โดนกูโตโร่ เจือน โตโร่โดนเจือน แบบ โอ้ย นี่ก็ โอ้ย โอ้ย ห้าขวบมึง มึงทำกันได้ลงคอนะอีเวน หิวเลือดแป๊บ โอ้โหไอ้กูกูเกี่ยวผิดฝั่งอ้าว เออกูเกี่ยวผิดฝั่งเมื่อกี้ พี่ขอโทษน้องๆ พี่ทำให้น้องๆผิดหวัง พี่เกี่ยวผิดฝั่ง ไม่นะ เกี่ยวผิดฝั่งมาเมื่อกี้ขอโทษด้วย แต่กูตั้งใจ <laughs> โอ้โห ของแท้ว่ะ กูจะออกทอยแล้ว ไอ้เหี้ยไม่ไหวกับกาลีแล้ว แม่งจะแรงเกินไปละ เดี๋ยวมึงเจอไอ้หนุ่มทรงเชง เฮ้ยซานิดวิ่งวิ่งไล่สกัดว่ะ โอ้โห มากันเป็นหมู่คณะ โอ้ไอ้ลิม โดนลิมฟรีแม่งหกพันเลย ถึงโดดได้นั่นก็ แต่โดนไอ้ลิมฟรีไปซะจุกๆ โอ้โหแล้วโอ้โหแล้วโตโร่แม่งเกี่ยวอย่างสวยและไอริฟันตีไม่น่ารอดไปเฮียตรงเนี้ย ย่ำกระหม่อม ยังไง ตะไบอ่ะแน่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 มีล้อหลอกมีล้อหลอก ยังไงดี อือหือ ตีป้อมปะเลาะปะและกันไป มาครับสานิต จังหวะนี้ วิ่งมาแล้วครับ ฟาดไหมเรียบร้อยฟาดที่กลางคำบาลโตโร่ แล้วยังเดินไล่ต่อครับเราก็เดินตามซานิตไปจังหวะนี้ ของแท้ของแท้ของแท้ ของแท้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 
Be good to yourself by taking care of your skin.
เดินไล่ละกู
ป้อมในของเราถูกโจมตี
กูเดินไล่เลย ของแท้ปะล่ะของแท้ปะล่ะ ของแท้จ้าอะกู มาดิมาดิด้วงมาดิ กระโดดแม่งมานี่สัตว์ ของแท้ไหมล่ะ หอกสลิมแม่งไกลเกิน แม่งหอกสลิมไกลจริง ไว้ว่าไงจ้าลุงโต โอ้ โอ้อย่างน้อยก็ได้ดาร์กวะ กูโดนด้วงกระทืบทีห้าพันเลย ของแท้แก ไอ้ดวงนี่มันเอาใหญ่แล้วนะ ถึงเราจะตายเยอะไปหน่อยก็เถอะเกมเนี้ย แต่ผมรับไม่ได้กับการกระทำของด้วงจริงๆด้วงมันทำผมเจ็บหนักสาหัสจนปางตาย อ้าวแล้ววิ่งสวนกันอย่างก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้น ให้ตายเถอะนี่มันอะไรกันเนี่ยโอ้สานิต เอาเลยเพื่อน จัดมันจัดมันจัดมันให้สองสานิตบอกให้สองให้สองให้สองก็เหี้ยแล้วแม่งแม่งแตกไปแล้ว สานิตบอกโอ้ยไม่มีใครมาเติมเลยวะพวกมึงไปอยู่ไหนกันหมดเนี่ย เพื่อนบอก ยืนดูนายตายอยู่พอดีเลือดมันยังไม่น้อยก็เลยยังไม่เข้าไปลาด โอเค อะไร
I designed the packaging for this lipstick, which is sold exclusively.
พวกเอ็งนี่มันของแท้กันจริงๆเลยวะ เฮ้ยของแท้ของแท้ ของแท้วะของแท้ไม่ง่ายของแท้ เชี่ย เจอโตโร่ล้วงว่ะอะไรวะน่ะ นี่ไงโดนกูโตโร่ มึงจะมาของแท้อะไรวะ เดี๋ยว เองจะมาของตรงของแท้อะไรเดี๋ยวนี้มันไม่ได้เข้าใจไหม ต้องเจอ ของแท้ต้องเจอ ไอ้หนุ่มทรงยิงมันสิงกันนอรักสาวทรงซ้อแม่โอ้โหหัวแตกเลยกู เหมือนด้วงมันแบบ เหมือนเห็นกูอะแค่แบบแบบเป้าหมายกูแบบเอ้ยกูจะเอาเวเลสแม่งสักยี่สิบตัวเกมเนี้ยแม่งต้องโดนกูอะไรประมาณนั้นอะด้วงอะเหมือนแบบไม่หิว carry กับ mage กูแล้วอะ แบบจ้องจะกระทืบกูอย่างเดียวอะ กูก็เดินแหลมด้วยไงเมื่อกี้ ก็กะจะไปเช็คพงเช็คพุ่มอะก็โดนเลยโดนนอกพุ่มเลยก็โดดเข้ามาจุ๋ม แห้งดิแม่งเหลืออะไรอะ โดนซะ ทุกระบบจบที่บัง เป็นไงอะโดนเลย ของเท่เฮ้ยแต่ผมก็คิวเยอะสุดในทีมนุ้ยถึงผมจะตายเยอะก็เถอะ บางครั้งเราก็ตายกันเยอะเป็นบางเรื่องปกติ เป็นไงโดนไอริกระทืบไป ไอ้หนุ่มทรงยิงมันสิงจนโตรักสาวทรงโซแม่น้องโอนิว โอ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้โหสานิตโอ้โหโอ้โหโอ้โหของแท้ว่ะ สานิตมันของแท้ว่ะของจริง ไฟนี้มันคงจะจบแล้วนะอาดัม มันจบแล้วอนาคิน จงรู้ไว้เศร้ามันจบแล้ว จงรู้ไว้เศร้ามันจบแล้วอนาคินสกายวอล์กเกอร์ ข้าขอไว้อะไรให้กับพวกเจ้าบ๊ายบายแล้วเจอกันคลิปหน้า